มีผู้หนึ่งถามมานะน่าสนใจนะก็ จะได้เป็นการเผยแผ่ให้คนอื่นได้รับฟังกันด้วย นะ ถามว่าผมเวลามีความทุกข์กายทุกข์ใจขึ้นมาจิตมันมักจะย้ายมาอยู่ที่หนีออกมาอยู่ที่ลมหายใจ นี่เป็นการเกาะที่ถูกและเป็นทาง นะเป็นทางปฏิบัติที่ถูก แต่เวลามันสุขเมื่อไหร่สุขกายสุขใจเมื่อไหร่เนี่ยมันมักจะหลงเพลิดเพลินไป ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ ปุถุชนโลกียชนก็ตามเนี่ยนะ ในเรื่องโลกธรรมมันมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีสรรเสริญมีนินทามีสุขมีทุกข์เนี่ยทุกคนเนี่ยมักจะรักสุขเกลียดทุกข์ทั้งนั้น โดยส่วนใหญ่ เพราะนั้นถ้าสุขแล้วชอบมันจะหลงเพลิดเพลินไป ถ้าทุกข์แล้วมันก็จะไม่ชอบ ใครก็ชอบผลดีอย่างนั้นเนี่ยไอ้ผลร้ายไม่ค่อยชอบหรอกฝันร้ายก็ฝันดีใครก็ชอบฝันดี ได้รับแต่สิ่งที่ดีๆทางตาหูจมูกลิ้นกายใจหรือทางกายวาจาใจอะไรจากผู้อื่นเนี่ย เราก็ชอบทั้งนั้นสุขภาพแข็งแรง แต่ไอ้สิ่งที่มันเสื่อมทรามไปหรือคนเกลียดคนชังอะไรเนี่ยเราก็ไม่ชอบ เป็นธรรมดาของคนในโลกที่เป็นอย่างนี้ นะถ้าไม่ใช่เป็น <laughs> เรียกว่ามีสติอะไรวิปลาสไปนะ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ย มันเป็นธรรมดาของโลกธรรม แต่ยังดีหน่อยเป็นนักปฏิบัติธรรม นะรู้จัก นะเอาสติมาตั้งไว้ที่ลมหายใจ นะต่อมาถ้าสมมุติว่าเราเจริญสติสัมปชัญญะหรือก็เราเจริญลมหายใจนี้ให้มากๆเราจะเห็นว่า ไอ้สุขที่ได้จากการไอ้จิตของเราที่ไปติดเพลิดเพลินอยู่ในความสุขนั่นนะถ้าความสุขเนี่ยมันมีมากๆเรามีเขาเรียกว่าลาภและเสียงสรรเสริญเยินยออะไรก็ตาม นะพระพุทธเจ้าบอกว่าเป็นอันตรายและทารุณแสบเผ็ดต่อการบรรลุพระนิพพาน นะ คราวนี้ไอ้สุขแบบโลกโลกเนี่ยมันไม่เที่ยง นะเราจะต้องเติมมันอยู่เสมอก็เรียกว่าบุญก็ได้ บุญนำความสุขมาให้สุโขปุญญสะอุจโยแบบโลกโลกเนี่ยความสั่งสม บุญนำความสุขมาให้ สั่งสมบาปนำทุกข์มาให้ งั้นพระพุทธเจ้าสอนไม่ให้ทำความชั่วให้ทำความดี แต่ในขณะเดียวกันก็สอนทำจิตใจให้แจ่มใสเพราะว่า พระพุทธเจ้าบอกว่าผู้ใดเห็นสุขโดยความเป็นทุกข์ เห็นทุกข์เป็นดังศรปักที่ล่างไอ้ทำความชั่วเนี่ยเวลานั้นผลชั่วมันแสดงออกมาเนี่ย ถึงยังไม่แสดงผลเพราะเราทำความชั่วปุ๊บคนอื่นเขารับรู้แล้วจนมากฎหมายบ้านเมืองเขาก็เล่นงานคนกติฉินนินทาเรา ไม่อยากคบค้าสมาคมกับเราเห็นเราเป็นคนไม่ดีคนบาป แต่ถ้าเราทำความดีให้กับตัวเองและสังคมเขาก็เห็นว่าเราเป็นคนดี เราก็มีความสุขเขาก็แซ่ซ้องสรรเสริญนี่เป็นธรรมดาของชาวโลก แต่เมื่อมีคนแซ่ซ้องสรรเสริญมากๆเข้าก็ต้องมีระวังตัวเราจะเดินไปทางไหนเนี่ยก็กลัวว่า จะไปทำความผิดแล้วทำให้เกิดว่าเป็นเป้าสายตา เขาอุตส่าห์ชื่นชมนิยมสรรเสริญ เราแล้วเราต้องคอยระวังอะไรเงี้ย มากเข้ามากเข้ามันก็เลยกลายเป็นความทุกข์ นะมีเงินมากก็ทุกข์ ถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยญาติพี่น้องบางทีก็มาตอมกันหรือว่าเจ้าหนี้ก็มาทวงอะไรอย่างเงี้ย ถ้าผู้ใดเห็นสุขนะเป็นภาระเป็น สุขแบบโลกโลกนะสุขจากรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสธรรมารมณ์นั่นแหละ นะ เห็นเป็นทุกข์เมื่อไหร่นะ และความชั่วถ้าเราทำไม่ดีเนี่ยมันก็เป็นศรปักที่ล่างที่เราไม่ควรจะทำอยู่แล้ว แล้วก็เลยละจากสิ่งเหล่านั้นมาอย่างเช่นคนที่ มีลาภยศสรรเสริญสุขดีๆแล้วก็ออกมาบวชเนี่ยเพราะเห็นทุกข์ในสิ่งเหล่านั้น ภาระหน้าที่การงานมันมาก พอมาบวชอยู่ก็จะมาเจริญสมาธิ เจริญสมถะทำใจให้สงบ ก็เป็นอัพยากตาธรรมาเป็นอทุกขมสุข เป็นเฉยๆจนเข้าได้สมาธิก็เป็นสุขจากสมาธิ นะชั้น 1 2 3 4วิตกวิจารปิติสุขเอกคตาสุขเอกคตาอะไรอย่างเงี้ยปิติสุขเอกคตาสุขเอกคตาอุเบกขาเอกคตาเนี่ย